ลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องตบอาร์เซนอลก่อนเกมแดงเดือด สวัสดีครับ เรามาสรุปผลฟุตบอลอุ่นเครื่องคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลนะครับเริ่มเกมมา สาม นาทีก็มีเสียวนะครับจากจังหวะที่เคเลียร์เตะบอลเปิดไปติดเท้าของกาเบรียลเจซุสโชคดีที่บอลเด้งออกข้างกรอบประตูแบบหวุดหวิดแล้วก็ในนาทีที่ สิบสาม นะครับฮาวิเอเลียตแทงบอลตัดลายกองหลังนะครับจ่ายทะลุช่องให้กับโมเมดซาลายิงผ่านมือผู้รักษาประตูที่เสาแรกแบบคมๆทำให้หงแดงออกนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นนะครับในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับหลุดเข้าไปในกรอบแล้วปาดเข้ามาให้กาเบรียลเจซุสแต่ติดกาเบรียลมากันเยสทำให้พลาดประตูตีเสมอไปและต่อมานะครับก็มีประตูจนได้ในนาทีที่ สามสิบสี่เฮวี่เอเลียตนะครับคนดีคนเดิมจ่ายชิปเหนือเหนือให้กับฟาบิโอคาวันโยเข้าไปทำประตูหนีห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์แบบสุดสวย จากนั้นไม่นานนะครับผ่านมา หก นาทีในนาทีที่ สี่สิบ มาตินโอเรนกาดนะครับไหลบอลให้คายฮาแวตแปะโล่งๆอาร์เซนอลตีไข่แตกเป็น หนึ่ง ประตูต่อ สอง จบครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลนำอาร์เซนอลอยู่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เกมเริ่มในช่วงครึ่งหลังอาร์เซนอลพยายามที่จะบุกทำเกมใส่ลิเวอร์พูลเพื่อทำประตูตีเสมอ แต่ว่าแนวรับของหงแดงณเวลานี้นะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเยี่ยมเลยทีเดียว แล้วก็ทำให้ทั้งคู่นะครับทำอะไรกันไม่ได้ในช่วงครึ่งหลังนะครับจบเกมลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง สำหรับเกมต่อไปนะครับลิเวอร์พูลจะทำศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคมนี้